สวัสดีค่ะที่นี่เมือง York ค่ะ MANCITY ทางหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวานหวานค่ะ
ท็อปครับ
จากตามผู้ไปดูบอลนะคะ ผู้ก็คือคนนี้เลย <laughs> วันนี้ก็พิเศษหน่อยมีแบบเปิดคลิปไง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาที่เราแบบตัดคลิปมาเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้มาสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะหวานก็มีคลิปที่จะมานำเสนอเป็นคลิปที่เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเป็นช่วงแบบสปริงเลยอากาศดีมากนะคะ ไปดูศึกแดงเดือดใช่ไหมช่วงนั้น
ใช่พาลูกค้าไปดูเกมแดงเดือด
อืมแดงเดือดมา แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นก็คือแบบมีเกมที่ไม่ได้อยู่ในแผนแต่ว่าเราสนใจ นั่นก็คือ
อ่า MANCITY นะครับเปิด ETIHADSTADIUM เจอกับ REALMADRID ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่เอติฮัดนะครับ
แล้วช่วงนั้นคือเป็นสปริงแต่แต่ยังหนาว หนาวมากด้วยนะคะ เออ เราก็เลยคิดว่าแบบเราจะไปเที่ยวกันก่อน แล้วก็เมืองที่คิดไว้ก็คือเมือง York นั่นเองนะคะ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่แบบหวานไปแล้วประทับใจมากมากแบบใช้คำว่ามาก
ครับคือมันสวยสวยจริงๆครับ
โอ้ขนาดแบบไม่ได้ตั้งใจไปอะแล้วถ้าเราตั้งใจไปจะขนาดไหน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวต่อจากการไปเที่ยวเมือง York เราก็ให้ดูยาวๆรวดเดียวไปเลยถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนี้นะคะ กับรอบรองชนะเลิศนั่นเอง ManchesterCity เจอกับ REALMADRID ค่ะ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนติดตามได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้ตามผู้ไปดูบอลนะคะ
ครับ
ผู้เราอยู่ข้างๆ ไปไหนคะวันนี้
วันนี้ไปเที่ยว York ครับ
York คือ
คือเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่ทางตอนเหนือครับ
อ๋อ ไปยังไงอะคะ
วันนี้นั่งรถไฟไปกันครับเนี่ยรถไฟใกล้จะมาแล้วครับเหลืออีกสักสี่ห้านาทีครับ
อ๋อ แล้วซื้อตั๋วยังไงอะคะ
ซื้อตั๋วผ่านแอป Trainline อะครับเนี่ยครับตั๋ว
อ๋อ ซื้อผ่านแอปได้เลย จะไปไหนก็กดได้เลยใช่ไหม
ใช
ใค่รซื้อให้อะ
โอเคครับ
อ๋อ ผู้ซื้อเองไม่เป็นนะคะ หลังจากที่เราออกจากสถานีแล้วนะคะ ก็จะเห็นวิวนี้เลยค่ะ สวยมาก เห็นปราสาทอยู่ข้างหน้านู้นไหมคะ เราจะไปปราสาทกัน ทุกคนเห็นไหม เป็ดอาบแดด <laughs> น่ารักอะ สวัสดีค่ะที่นี่เมือง York ค่ะ และข้างหน้าเราค่ะ York มินสเตอร์นะคะ ปราสาท York สวยมาก แล้ววันที่แดดดีนะคะ หน้าก็จะแบบยิ้มๆหน่อย แดดดีแล้วคือถ่ายสวยมาก แล้วดูดิ เรายิ่งเข้าใกล้นะคะ ปราสาทยิ่งใหญ่ สวยมาก และเพื่อมาที่ข้างๆวิหารนะคะ ก็จะเป็นตรอกซอกซอยที่แบบน่ารักมากๆเลย จะมีแบบร้านให้ช้อปปิ้งนะคะ แล้วดูมุมนี้สิ เฮ้ยสวยมาก อันนี้เป็น cat cafe ประจำเมือง York ด้วยนะคะ แต่ว่า อ๋อนะคะ ปิดพอดีเลย <laughs> มีน้องมาต้อนรับหนึ่งตัว น้องอย่าเพิ่งหนี <laughs> น้องหนีไปแล้วอ่ะ
ไปดีกว่า
โอ้น้องขาวมณีกลับมาหน่อย วันนี้ก็ไม่มาเนาะน้อง อันนี้ก็คือหน้าตาของมื้อกลางวันของเราวันนี้นะคะ เขาเรียกว่า Yorkshire Pudding ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าพุดดิ้งจะเป็นขนมหวานแต่ไม่ใช่นะคะ ของที่นี่เขาจะเป็นแผ่นแป้งแบบนี้ เออ อร่อยนะ อร่อยไหม อร่อยไหม เดี๋ยวมาทานกันค่ะ แล้วก็ตรอกนี้นะคะ เหมือนตรอกไดแอกอนไหม มันก็จะมีร้านนะคะ ที่ขายของเกี่ยวกับพ่อมด สีทั้งร้านเลยน่ารักมากเลย โอ้ยคิดถึงจังเลย เห็นแล้วแบบบรรยากาศ เฮดวิกของเรา อีหมวกคัดสรร <laughs> คือเราต้องเป็นติ่งมาก่อนนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะไม่อินเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นโซนของไม้กายสิทธิ์นะคะ แบบว่าเป็นบล็อกบล็อกดูสิ ให้เราเลือกเลย <laughs> ที่นี่ที่ไหนคะ
คลิปฟอร์ดทาวเวอร์ครับ
โอ้โห อ่าน Google มาแล้ว <laughs> มันยังไง
ใช่ครับ <chuckles>
มันยังไง ทำไมมันมีแค่นี้อะค่ะ
เออ มัน <chuckles> ก็มี
เพราะมันเหลือแค่นี้
มันเหลือแค่นี้จริงๆ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกค่ะว่า รอบๆตรงเนี้ยตอนแรกก็คือเป็นปราสาททั้งหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมันก็ตามระยะเวลาค่ะ เขาก็เลยรักษาไว้เหลือแค่นี้นะคะ เป็น York Tower ซึ่งตรงเนี้ยเป็นชื่อเฉพาะคือ Clifford Tower นั่นเอง ความจริงจะขึ้นไปต้องมีค่าเข้าชมนะคะ ต้องไปซื้อด้านข้างตรงนู้นนะคะ แล้วก็ปีนกันขึ้นไปนะคะ นี่เห็นข้างหลังนะคะ castle เขาสวยมากเลย แต่เราก็จะกลับสถานีแล้วนะคะ เพื่อเตรียมตัวไปดูบอลกันต่อ อันนี้ก็เป็นหน้าสถานี York นะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าเป็นช่วงที่ต้นไม้กำลังแบบโอ้โหร่วงโรยนะคะ สวยมาก และตรงข้ามก็คือนี่เป็นกำแพงนะคะ แต่เนี่ยเราจะมาถ่ายต้นไม้แหละ ถ่ายดอกไม้นะคะ ดูสิ ซากุระที่กำลังเบ่งบาน ก็มีร่วงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ อื สวยจริงๆ สำหรับสำหรับการไป ETIHADSTADIUM นะคะ จากในเมือง เห็นตู้แบบนี้เราต้องมาซื้อบัตรก่อนนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นโซนหนึ่งโซนสองแล้วก็กดเป็น one day ได้เลยนะคะ จะได้ไปแบบ unlimit ได้ จะได้ตั๋วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่าตั๋วก็ สามจุดห้า ปอนด์นะคะ ก็พกไว้อย่าทำหายค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ขอตรวจเท่าไหร่หรอก เว้นแต่บางทีเขาจะตรวจตอนขากลับ เพราะว่าขากลับจากสนามคนจะเยอะมากๆนะคะ รถมาแล้ว ไปกันไปกัน แล้วเราก็มา paint หน้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยเลอะเลอะอ่า สวยอ่ะ MANCITY ทางหน้าค่ะ <laughs> คนนี้ยอมไม่ได้ คนนี้ยอมไม่ได้ โอ้โห I love City ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา สังเกตว่าเกมแบบอย่างเงี้ยมันจะแบบคึกคักกว่าเกมพรีเมียร์ลีกป่ะคะ
ใช่ครับ เนื่องจากแบบมีแฟนบอลจากต่างประเทศอ่ะเขามาเชียร์กันอย่างวันเนี้ยแฟน REALMADRID อ่ะผมเห็นแบบโอ้โหวันนี้หลายพันคนเลยอ่ะในเมืองแมนเชสเตอร์นะ
อ๋อ และก่อนเข้าสนามนะคะ ก็ต้องตรวจร่างกายกันก่อน และนี่นะคะ ตั๋วกระดาษของเราค่ะ ส่วนวิธีเข้าก็ไม่ยากค่ะ แค่สแกนเข้าไปนะคะ และแน่นอนแพ็กเกจ Hospitality นะคะ ก็จะมีห้องรับรองนั่นเองชื่อห้องเก้าสิบสามจุดสองศูนย์
เก้าสิบสาม
ก็คือนาทีที่ เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ที่เป็นนาทีอะไรนะ
ที่กุนอากูโรยิงประตูชัยให้ MANCITY คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแซงแมนยูครับปีนั้น
อ่า อ๋อ เขาก็เลยแบบเหมือนจดจำวินาทีนี้มาเป็นแบบ moment หนึ่งแล้วก็ตั้งเป็นชื่อห้อง Hospitality นี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
So, welcome to Manchester City. Thank you.
Thank you.
ก็คือเพื่อนๆที่มาดูเกมที่เป็นรอบเย็นหรือรอบดึกนะคะ ต้องกันหนาวกันมาดีๆค่ะ ไม่งั้นจะเป็นสภาพนี้นะคะ หนาวมาก ลมแรงแค่ไหนดูจากธงก็ได้นะคะ MANCITY นี่เขาลงทุนอยู่แล้วนะคะ ไปสนามไหนที่เป็นแบบแมตช์ใหญ่ๆ หรือแมตช์แบบเกือบจะ final final อย่างเงี้ยเขาก็จะมีธงแจกนะคะ ให้กับแฟนๆ ได้แบบโบกสะบัดนะคะ
And here come the champions of England, our boys in blue, Manchester City! And now it's time to round out tonight's team for this Champions League semi-final, starting with our visitors, Real Madrid.
โอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เข้าเรียบร้อย ถ่ายไม่ทันเลย
Goal for City, scored by number seventeen.
ที่สองมาแล้วค่ะ ไล่มาแล้ว สองหนึ่ง นะคะ โอ้ย สูสีกันเหลือเกิน แต่คือโอกาสเดียวแล้วเข้าเลย ถ่ายไม่ทันจริงๆ ลูกที่สี่แล้วค่ะ ของเกม
Goal for City scored by our number forty-seven. Is a goal for number twenty, Bernardo.
อ้าวมีเด็กที่ไหนไม่รู้นะคะ วิ่งเข้ามาในสนามเฉยเลย โอ้ยเด็กเอ้ยลูก มาหาเดอะบอยเหรอ อุ้ยมีอีกคนนึงอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยมาหาเดอะบอย โอ้ยซุปเปอร์สตาร์มา <laughs> ตายแล้ว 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 โอ้โห สองคนนะคะ โดนเอาออกไป เด็กคนนู้นคนหนึ่ง แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่ง หมดเวลาเหลืออีกแค่ น่าจะเหลือหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เพราะว่าต่อเวลามาสี่นาที โอกาสเตะมุมสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้สี่สาม โอ้ จบเกมค่ะ เย้ MANCITY ก็ชนะไปนะคะ บ๊ายบาย แต่ก็ยังมีอีกนัดหนึ่งนะคะ ก็คือที่บ้านของ REALMADRID นั่นเองนะคะ เย้ชนะไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนัดนี้บอกแล้วว่าสนุกจริงๆอ่ะ
มันสุดๆมันสุดๆคือห้าดาวนะครับสำหรับเกมเนี้ยตอนแรกอ่ะเราก็นึกว่าแบบ MANCITY จะแบเบอร์แล้วยิงนำตั้งแต่ไกโฮอ่ะ
อ่าฮะ
ยิงนำยิงนำสองศูนย์แล้วก็กลายเป็นแบบสามหนึ่งสี่สองสุดท้ายก็เป็นสี่สามอะครับ
แล้วก็คือจังหวะลูกโทษอีก ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่พูดคุยกันถึงลูกนี้มากๆ ซึ่งเรียกว่าลูกยิงจุดโทษแบบปาเนนกาใช่ไหมคะ
ปาเนนก้าครับ สำหรับลูกนี้ก็คือใครยิงได้นี่คือแบบโอ้ใจหินสุดๆนะครับลูกยิงแบบเนี้ยสมัยก่อนเนาะไม่เคยมีใครยิงแบบนี้มาก่อนแล้วอ่ะนัดชิงยูโรหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับเชโกสโลวาเกียเออคนยิงก็คือชื่อปาเนนก้า
อืม โอ้ อ๋อ
เขายิงลูกอย่างนั้นเลยเป็นครั้งแรก
Antonin Panenka! Oh, it's genius! Sandmeyer dives!
เขาคิดเองเลยเหรอที่เขาจะยิงแบบนั้น
ใช่ มันเป็นแบบ
ดีไซน์เอง
ดีไซน์เองเลย โลกไม่เคยเห็นนะครับเขาหลังจากนั้นอ่ะลูกยิงแบบเนี้ยชิปเบาๆไปตรงกลางนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็กลายเป็นลูกยิงจุดโทษแบบเขาเรียกว่าปาเนนก้า
ตามชื่อคนที่เขาแบบยิงได้ครั้งแรกให้ทุกทั่วชาวโลกเห็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วซึ่งตอนนั้นโอ้โหเบนเซ้ม่ายิงไปกลางๆเบาๆเนี่ยโอ้โห
โอ เออเรารู้สึกว่าแบบเทพอ่ะเออแบบยิงเหมือนแบบเหมือนจะหลบเหมือนอะไรแล้วคือแบบโกก็คือไปแล้วใช่ไหมแล้วลูกก็เข้าแบบเจ้อเออ
ใช่ เบา
มันก็คือแบบเหมือนการหลอกโกนั่นเองใช่ไหมคะ
ๆใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
สุดท้าย REALMADRID ก็ผ่านเข้ารอบชิงไปเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็คว้าแชมป์ครับผม
โอ้ คนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลก็คือตอนนั้นก็คือเศร้าไปพักหนึ่งเลยใช่ไหมคะที่แพ้รอบชิงเนาะเพราะว่าเราปีที่ผ่านมาคือแบบลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสถึงแบบสี่ถ้วยสี่แชมป์เลยนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะคะกับคลิปนี้ทั้งได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ไปดูฟุตบอลด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อไปก็ใครที่ติดตามไปแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะจะพยายามเก็บคลิปดีๆแบบนี้มาฝากให้ทุกคนดูอีกนะคะกับหลากหลายประสบการณ์กันทั้งไปดูบอลด้วยไปเที่ยวด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็มีแพลนอีกหลายๆประเทศนะคะใครชอบก็อย่าลืมแล้วกันไลค์คอมเมนต์กันมาได้เรื่อยๆเลยแล้วก็เราจะมีกับ คลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีคนเคยบอกว่าอยากได้ของรางวัลอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อไปเราจะต้องซื้อของติดไม้ติดมือมาฝากชาว Subscribe ของเราด้วยกับช่องตามผู้ไปดูบอลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ